คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า flash drive ตัวเล็กจิ๋วขนาดนี้แต่สามารถเก็บข้อมูลไว้ได้มากมายมหาศาลเลยละครับ Flash Drive นับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งครับ ที่ใช้ในการเก็บบันทึกข้อมูลคล้ายกับฮาร์ดดิสก์ทั่วไป แต่พกพาได้สะดวกกว่า ซึ่งสามารถต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ทางช่อง USB port ถ่ายโอนข้อมูลโดยการแปลงค่าด้วยกระแสไฟฟ้า โดยไม่ต้องมีการทำงานเชิงกลเหมือนกับฮาร์ดดิสก์ครับ Flash Drive สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ทั้งไฟล์ข้อมูลเอกสาร ภาพ เพลง วิดีโอ เป็นต้นครับ ซึ่งมีหน่วยความจำที่เริ่มตั้งแต่ 128 เมกะไบต์ ไปจนถึงขนาดเป็นกิกะไบต์ คือมากกว่าแผ่นดิสเกตถึง 1,000 เท่าอย่างในปัจจุบันครับ และนอกจากเก็บข้อมูลแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ครับยังสามารถฟังเพลงฟังวิทยุจากเครื่องเล่นที่ใช้ flash drive ในการเก็บข้อมูลได้อีกด้วยนะครับ